Operation underway.
มาสวัสดีครับ
Seize the beach.
วันนี้พาขึ้นที่สูงกันหน่อย ยังไม่ได้ลองขับ Apache เลยนะว่า ความรู้สึกเป็นไง เฮ้ย แต่เร็วขึ้นนะ เร็วขึ้นนะครับ
Attention all units. The Asara Guard has destroyed Havoc's Skynet satellite, but the debris is projected to fall on your position.
เร็วขึ้นครับ เร็วขึ้น
Prepare the radar so it can be targeted before it hits the ground.
ก็ไม่เชื่องช้าเหมือนเก่าแล้วนะครับ แต่ก็ยังเปราะบางเหมือนเดิม อันนี้แก้ไม่ได้ ซ่อมก่อน แต่เรื่องกระสุนอะไรเงี้ย เรื่องมิสไซล์อะไรเงี้ยครับ ก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้ปรับ แต่ผมว่า เร็วขึ้นนะ ดูดิ เนี่ย ขยับเมาส์เร็วขึ้นนะครับ แต่ไม่ได้เห็นผลเท่ารีคอนนะ
Radar is 50% repaired. Keep going.
เดี๋ยวค่อยๆเล่นไปครับ เดี๋ยวตามจิกดีกว่านะ
Allied troops neutralizing objective Alpha.
เนี่ยรถเข้าไปแล้วเนี่ย รถถังเข้าไปแล้ว โอ้โห เรียบร้อยครับ ดังตุ๊บเลยอะ โอเคที่เหลือก็ค่อยๆเล่นครับ ค่อยๆยึดไป ไปเคลียร์เอกันนะ เนี่ยตัวใหม่ใช่ไหม
The enemy has taken over objective Alpha.
คนซ้อนเรา ไม่อยู่แล้วนะ
All units, Havoc Skynet satellites are coming down.
คนซ้อนไม่ อยู่ก็ต้องดูแลตัวเอง แล้ว
Watch out for debris and proceed with caution. Eliminate remaining enemy forces.
รู้สึกเห็นความต่างไหมไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ผมว่าไม่ค่อยนะ คิดดูแล้ว อาจจะพลิ้วไหวได้นิดหน่อยครับ
Enemy attempting to regroup. We must capture the new sector. Allied troops launching an assault on objective Bravo 1.
เสียดายเพื่อนลงไปแล้วอะ ถ้าเพื่อนยังอยู่นะ เขาอาจจะงงว่ามึงจะพลิกลำไปซ้ายขวาทำไม แค่ test ลำเฉยๆครับ test ฮอเฉยๆว่ามันปรับเปลี่ยนได้แค่ไหน ไม่มีเพื่อนก็ต้องลำบากหน่อยครับ
Objective Bravo 1 clear.
ต้องรอ
Safe run.
อาวุธรออะไรฮะ ขอแย่ไปก่อนนัดหนึ่ง
Objective Bravo 1 is ours.
ไม่รู้ว่าใครจะกระโดดขึ้นมาได้หรือเปล่า
Objective Bravo 1 is under attack. Allied troops neutralizing objective Bravo 2.
อยู่ข้างบนหรือเปล่า โอเค พยายามประคองเครื่องครับ
Allied troops engaging at objective Bravo 2.
รถถังมันไม่ค่อยมีอะไรนะ ผมมองว่า
Allied troops engaging at objective Bravo 2.
รอ10วิครับ ถ้าไม่มีเพื่อนเล่นนะยากด่านเนี้ย สำหรับ Apache นะ เพราะว่าเราต้องคุมเองทุกอย่างครับ คุม ความสูงความอะไรเงี้ยครับ ความเร็วรถความเร็วรถความเร็วฮอ แล้วก็กระสุนครับ
We have enough forces left.
เราต้องคุมหลายๆ
Keep pushing and breaking through the enemy defense.
อย่างคนเดียว
Allied troops engaging at Objective Bravo 2.
ยิ้มอยู่ไหนนะ ไม่มี โอเค ไป
Allied troops engaging at Objective Bravo 2.
แรงยกดีขึ้นครับ ผมว่าแรงยกดีขึ้นนะ เนี่ย ปุ๊บขึ้นมาเลย ปกติมันทำไม่ได้แบบนี้นะครับ
Allied troops engaging at Objective Bravo 2.
แล้วก็ control ซ้ายขวา ถือว่าเร็วขึ้นนะ แต่ ไม่ได้เห็นความต่างอะไรขนาดนั้นครับ ถ้าจะกินขาดเลยก็ต้อง recon นะ โอเค เดี๋ยวเราเคลียร์ตรงแท้งกันดีกว่านะ ไม่มีเพื่อนก็ลำบากหน่อยครับ เอาอยู่ตรงนี้เปล่า เฮ้ย เพื่อนมาแล้วหรือเปล่า ทำไมไม่เห็นหมวกกันน็อกอะ เนี่ย ได้ยินเสียงแจ๊ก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 
Objective Bravo 2 clear.
สแกนให้เราเนี่ย นี่ไง โอ้โหยิงไม่โดนเลย
Intel indicates that satellite debris has severely damaged the spire and facilities around it.
โอ เคครับ 50 วิเลย
Take this opportunity to destroy it. Neutralize all enemy forces.
เนี่ยถ้ามีเพื่อนน่ะไอ้พวกนี้ตายหมดแล้วนะเสียดายไม่มีคนขึ้นมา โอเคครับขึ้นคนเดียวเหงาๆนะ ขึ้นคนเดียวเหงาๆ
Crisis averted. The debris has been successfully destroyed before hitting the ground.
เพื่อนๆเราตามขึ้นมาแล้วนะเนี่ย
Enjoy the fireworks. Copy.
รอแป๊บ นึง
Vehicle dropped to designated location.
Oh, so pretty. Fireworks.
Capture this sector. Don't give them any ground.
เฮ้ยขึ้นคนเดียวเหงา นี่ไงมาแล้วเนี่ย อาปาเช่แปลกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเรายิงเนี่ยอย่าง เนี่ยหินเนี่ยจุดเนี้ย
Heading to this place.
มันจะอยู่จุดนี้นะครับ เราต้องเงยเป้าขึ้นเหนือหัวเขาอะ นิดหน่อย เข้าแล้วออกครับ จำไว้นะเข้าแล้วออกอย่าอยู่นิ่งครับยิ่งอาปาเช่ห้ามอยู่นิ่งเด็ดขาด หนักด้วยช้าด้วยถึงแม้ว่ามันปรับมาเร็วแล้วนะแต่ว่า ก็ยังคงเหมือนเดิมครับ ค่อยๆเล่นไปครับค่อยๆเล่นไปปตอตรงนี้นะครับระวังให้ดีแล้วก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่งครับ
Strategic beacon deployed.
โอเค รักษาระดับไว้ครับ เนี่ยครับตรงนี้ปืนตรงนี้อีกอันหนึ่ง ตรงนี้อีกอันหนึ่งสองที่ครับระวังไว้ เข้าแล้วออก โอเคเดี๋ยวเราเก็บตัวนู้นนะ เก็บไปได้มันหนีลงรูก่อนนะเสียดาย
80% of our troops remain. Continue to push.
ถ้าเราเคลียร์ตรงนู้นไม่ได้เราก็เคลียร์หน้าอุโมงค์ไม่ได้ครับ ตรงนี้ ไปหาที่เล่นที่อื่นดีกว่าหนู นี่ไง
Allied troops launching an assault on Objective Charlie 2. Copy.
อีกแล้วเหรอ
Vehicle drop to designated location.
บอกแล้วไปเล่นที่อื่นดีกว่า เชื่อพี่นะหนูนะ มันเสียเวลาพี่เนี่ย อีกแล้วเหรอ โอ้ กูไม่ได้ทำอะไรแล้วเนี่ย
We've neutralized Objective Charlie 2.
ตีสองทีได้วะ เดี๋ยวเรารอแป๊บนึงครับ ใจเย็นครับ อย่าเพิ่งหิว อย่าเพิ่งรีบเล่น รอก่อน รอทุกอย่างมันพร้อมก่อน จะได้เพื่อนไม่ขึ้นมาเนาะ โอเคไป
We have taken Objective Charlie 2. Objective Charlie 2 is under attack.
นี่ไง
Beacon ready to deploy.
ติดอีกไหม มีใครติดอีกปะ กูรอตรงนี้แหละ เดี๋ยวมึงก็เกิด รอตรงนี้แหละ เดี๋ยวมันก็มา ไม่ได้ช่วยเพื่อนแล้ว ติดไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเราเคลียร์จุดนี้ไม่ได้ เราก็เคลียร์หน้าอุโมงค์ไม่ได้ครับ นี่ไง
Allied troops launching an assault on Objective Charlie 1. Objective Charlie 2 is under attack.
อีกแล้ว จะเอาลงให้ได้เลยเนาะ
Our vehicle has been marked as a high threat target by the enemy. Stay alert.
โดนแล้ว หาไม่เจอเมื่อกี้ พักกล่อง หาตัวไม่เจอเมื่อกี้ แต่ถ้ามี เพื่อนนั่งหน้ามัน
Allied troops launching an assault on Objective Charlie 1.
สแกนให้นะ มันจะเสียงดังเหมือนชัตเตอร์ครับ เหมือนชัตเตอร์ถ่ายรูปอะแช็ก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  ทีนี้เราก็จะเห็นเลยว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง
Strategic beacon deployed.
ไปด้านหลังไม่ได้นะ ลำบากหน่อยครับ ถ้าอาปาเช่ขับคนเดียวอะ ขับคนเดียวคุมคนเดียวหาคนเดียวอะไรเงี้ย หาศัตรูคนเดียวอะไรเงี้ย มัน
We've neutralized Objective Charlie 1.
ยากนะครับสำหรับอาปา เช่ แต่ถ้ามันจะแข็งแกร่งมากๆ คือมีเพื่อนนั่งด้วย อันเนี้ยยาก ไม่มีใครเอาลงได้ครับ
The enemy has taken Objective Charlie 2.
นี่
Objective Charlie 1 secure.
Strategic beacon ready to deploy.
Allied troops launching an assault on Objective Charlie 2.
โอเค
Our strength is half.
อยู่นี่หรือเปล่า
Break enemy lines with full force. The enemy is attacking Objective Charlie 1.
มาแค้นอะไรกูนักหนาวะเนี่ย มันแค้นอะไรกูนักหนาวะเนี่ย
Neutralized Objective Charlie 2.
อะไร นะโอโจ้50
Strategic beacon deployed.
มันแค้นอะไรกูเนี่ย แค้นเกินไปเปล่า
You're coming up to the spire now. Take out any forces that try to stop you.
ยึดได้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปตั้งหลักก่อนนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น safe zone เราอยู่ตรงนี้นะครับ
Keep neutralizing
นี่ครับ แล้วแต่นะหรือว่าจะอยู่ตรงนู้นก็ได้ครับตรงนู้นก็ได้อยู่ตรงนี้ก็ได้ ได้หมดครับ แล้วแต่สะดวก แต่ว่า ถ้าเรามีเพื่อนน่ะเราควรจะอยู่ตรงนี้ครับเพราะอะไรเพราะเราจะไปอ้อมหลังมัน เพราะปกติอ่ะเพื่อนจะบุกจากตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เข้าไปนู่นถูกไหม มันจะเกิดอยู่ข้างหลังครับเราก็ อยู่ตรงนี้ยิงจากข้างหลัง แซนด์วิชครับเข้าหน้าเข้าหลังเลย แต่ว่าเราไม่มีเพื่อนนะครับอันนี้อาจจะลำบากหน่อย
They've nowhere else to run.
เนี่ยเห็นไหมมันจะเกิดตรงนี้นะ แล้วก็ปตออยู่ตรงนู้นครับระวัง แล้วก็ปตออยู่ตรงนี้อีกอันนึงครับ เนี่ยให้ระวังตรงนี้ แล้วก็ไปเคลียร์ปตอตรงนี้ก่อนครับ อย่างอื่นค่อยว่ากัน อ่ะย้ายแล้วตายแล้ว แล้วก็กลับมา safe zone ครับตรงนี้ แล้วก็ค่อยรอกระสุนรอความพร้อมอะไรต่างๆครับรอก่อน ก็ค่อยโฉบเข้าไป นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ซ่อมกดซ่อมปุ๊บ หาศัตรู แล้วก็บินโฉบครับ แล้วก็มา safe zone ตรงนี้ อันเนี้ย safe zone ตรงเนี้ยที่ผมบอกครับ แต่ว่าหนึ่งเลย ถ้าไม่มีเพื่อนอาจจะยากหน่อยเพราะว่ามันไม่มีคนสแกนหาศัตรูให้เราครับ เนี่ย รอความพร้อมครับรอก่อนไม่ต้องรีบครับใจเย็น ถ้าเราเข้าไปปุ๊บมันตัดสินแพ้ชนะอันนี้ค่อยว่าไปอย่างครับแต่อันนี้ยังอีกยาวครับปตอครับ หาปตอก่อน นี่ไงเพื่อนมาแล้วเนี่ย ไปตั้งหลักก่อนครับ โดนล็อกแล้ว โอเค ถ้าเพื่อนมาเล่นด้วยอันนี้จะง่ายรอไฟกันครับ
Strategic beacon deployed. Victory in sight. They can't hold much longer.
เก็บไม่ได้หาตัวไม่เจอ ค่อยอีกรอบนึงครับ รอแฟลชก่อน10 วิ คือเพื่อนก็ต้องเข้าใจเราด้วยนะครับว่าเราเร่งไม่ได้เรารีบไม่ได้นะ เพราะเรามีชีวิตเดียวครับ อย่าลืมครับเงยหน้าให้เพื่อนด้วยให้เพื่อนยิงฟรีเพื่อนอาจจะยิงได้ไกลกว่าเรานะครับ missile เรายิงได้สั้นมาก ก็ตะแคงเอาครับตะแคงอย่างนี้เอา เล่นอาปาเช่อย่าห่วง kill นะครับ เพื่อนได้ kill ก็ต้องดีใจกับเพื่อนนะ เราอย่าสน kill ครับเพราะว่า เราเป็น air support ที่ดีที่สุดนะตอนนี้แล้วมันมีอยู่อันเดียวอ่ะเนี่ยต้องตะแคงให้เพื่อนยิง เอ้า แล้วถ้าก้มหน้าอย่างนี้ล่ะเพื่อนยิงไม่ได้ครับ
Strategic beacon ready to deploy.
มันติดมุม มันติดมุมครับ ต้องเงยหน้าครับ เงยหน้าอย่างนี้ เนี่ยครับให้เพื่อนยิงไปเรื่อยๆ แล้วต้องนิ่งด้วยนะครับนิ่งในที่นี้ก็คือนิ่งในการเคลื่อนไหวครับไม่ใช่อยู่แบบนิ่งๆนะอย่างนั้นไม่เอา ครับเพราะว่าเราโดน
Artillery barrage ready.
AD4 เมื่อกี้เราโดนล็อกเป้าอันนั้นไม่ใช่ AD4 นะครับ
Smoke screen incoming.
ก็จะประมาณนี้ครับขึ้นคนเดียวเหงาๆคงไม่ได้คิวหรอกครับแต่ว่าก็เป็น ส่วนหนึ่งที่ ช่วย support เพื่อนได้นะครับสำหรับอาปาเช่ แต่ถ้ามี เฮ้ยอะไรมิทีเฮสซากุระ ใช่ของจริงปะเนี่ย34 34ตาย0 assist 11อันนี้ของจริงปะเนี่ย ทีมมิดปะเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับก็อันดับแรกเลยนะครับก็คือ ภาคพื้นตอนเริ่มต้นหน้าหาดครับหน้าทะเลอะตรงชายหาดนะครับอย่าเพิ่งรีบเล่นครับ อย่าเพิ่งไปรีบเล่นเพราะว่าหนึ่งเลยเราเสี่ยงปตอ ทั้งปตอทั้งโดนล็อกเป้าทั้ง AA โอ้โหมันเยอะแยะไปหมดครับค่อยๆเล่นครับค่อยๆยิงไปบินโฉบไปบินโฉบมา ประมาณนี้ครับพอขึ้นที่สูงได้จังหวะนั้นนะครับเป็นของเราแล้ว ครับก็ ใครมีคำถามอะไรก็ ถามได้นะครับเดี๋ยวถ้าแจ้งเตือนปุ๊บมันจะไปตอบเนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องแรงเนี่ยผมไม่ได้สนใจนะครับผมจะเล่นด่านที่มีเฮลิคอปเตอร์เท่านั้น ถ้า เห็นคลิปไหนมันอยู่ๆมันขึ้น สูงอยู่ๆมันลดเหลือนิดเดียวอะไรเงี้ยครับไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ สนใจเรื่องการไต่ rank อยู่แล้วครับผมสนใจแค่ว่าอยากเอาเครื่องบินไปยิงคนเล่น rank ครับแล้วก็อยากฝึกประสบการณ์ว่า คนเล่น rank เนี่ยเขามีวิธีคิด ในการต่อต้านอากาศยานยังไงอย่างเงี้ยครับจะได้ฝึกฝีมือไปในตัว ครับ แล้วก็อย่างที่2ครับ คิดว่า ถ้าเกิดว่าผมติดปัญหาเรื่อง ping ครับ อันนี้ผมเล่นของ Steam นะ ผมติดปัญหาเรื่อง ping ครับ ถ้าเกิดว่ามันยัง ping เรื่อยๆแบบนี้อีก ผมคิดว่าอาจจะย้ายไป ลองเล่นของ Garena ดูครับ อย่างคลิปที่แล้วก็ ping อย่างไม่อัดคลิปก็ ping นะครับ ไม่อัดคลิปก็ ping อัดคลิปก็ ping เล่นธรรมดาก็ ping rank ก็ ping ครับ มันอาจจะ ไม่ได้เห็นผลชัดเจนอะไรขนาดนั้นครับ แต่ว่ามันจะกระตุกครับ กระตุกแบบกึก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 อย่างเงี้ยกึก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 เราก้มหน้าไปแล้วอะ อยู่ๆปุ๊บมันก้มไปอีกครับ มันเหมือนมันจังหวะ smooth ปุ๊บแล้วก็ delay แล้วก็กลับมา smooth อีกรอบนึงครับ คิดว่าถ้าเกิดว่า มันยังมีปัญหาอย่างนี้อีกผมอาจจะย้ายไป Garena ครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ